โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Squad Busters นะครับก็เป็นเกมประเภท Battle Royale นะครับเป็นเล่นใน map เดียวเนี่ยสิบคนนะครับทุกคนเป็นศัตรูกันหมดเลยนะครับแล้วเราก็ต้องวิ่งตีมอนวิ่งตัดไม้วิ่งตีกล่องนะครับเพื่อเก็บทองเนี่ยเอาไปเปิดตัวละครในหีบแล้วเอามารวมร่างกันสามตัวใช่ไหมแล้วการจะชนะของเกมเนี้ยนะครับเราต้องได้คริสตัลสีเขียวนะครับเอาไปรวมเพื่อเป็นยอดชนะไม่ใช่การไล่ฆ่าคนนะครับไม่ใช่การตีมอนแต่เป็นการเก็บคริสตัลสีเขียวนั่นเองเพราะฉะนั้นมันมีหลายเทคโนเทคนิคมากแย่งจากคนอื่นนะครับนะช่วงเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายวิ่งเข้าไปกลางแบบแล้วก็ไปแย่งเพชรกันนะครับหรือว่าไปตีบอสตัดต้นไม้นะครับปลูกผักนะครับตีมอนก็ทำได้เหมือนกันนะเราเล่นเป็น free to play อยู่เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์นะครับ อยากลองเล่นดูแบบ stream ดูนะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะแบบเออมาพูดคุยกันเล่นคนเดียวมันเหงานะคนเดียวมันเหงานะ เชี่ย โอเคเกือบเกือบเกือบ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ตอนนี้คือผมต้องหาอันนี้นะหาอะไรนะ หาเอ่ออุ้ยเชี่ย อับรีโบ โอเคเอามาวิ่งก่อนวิ่งก่อน โอเคโอเคเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว หลังๆนี่เริ่มเดือดนะครับเพราะว่ามัน เชอรี่ อ่ากอบลินครับปั๊มเงินก่อนปั๊มเงินก่อนปั๊มเงินก่อน ปั๊มเงินก่อนแล้วกันครับ กอบลินครับปั๊มเงินปั๊มเงินก่อน <laughs> มาดิมาดิ เจอหมีนะ เออเอาวิชก่อน ผมว่าผมจะเอาตัวของอันนั้นอยู่นะแต่ว่าเอาวิชมาปล่อยมอนก่อนครับ อู้ โอ้โห เยอะ อ่ะ Archer Queen มาครับ โอเค ล่วงไปหนึ่ง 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 มากูมีฮิวอ่ะ โอเค เอาวิชมาครับ อันดับหนึ่งแล้วตอนนี้ โอเค โอเค เรียบร้อย อันดับหนึ่งไปครับ ครับ โหลดในแท็บๆเล่นได้ อ้วน
Barbarian.
อ๋อ ไอ้เชี่ย แม่ง ตึงกว่าป่ะ โอ้ไปกันไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ย ติดติดคือชิบหายแล้ว กูแตกไหมเนี่ย โอ้โห เราเสียไปหนึ่งตัวเลยว่ะ เสียบาบาเลียนไปด้วย อ่ะ เอาไรเดอร์ เอาคนขี่หมูมาก่อนนะครับตอนนี้
Five players remaining. Four players remaining. Barbarian.
โอเค เอามีน่า มีน่า
Hog Rider. Dynamite.
What the hell ตัดไม้อย่างเดียวอันดับสองว่ะ ของแท้ เฮ้ยอันดับสามไม่เอา โอเค อันดับสองได้อยู่ครับ คือปกติมันสามารถดาวน์โหลดในแท็บๆได้นะ แสดงว่าเขาอาจจะปรับออกหรือเปล่า เอาตัวปืนก่อนแล้วกัน ด่านดอกเงินว่ะ Archer Queen
Nine players remaining.
ผมฆ่าเขาได้นะนี่ ตัวผมตัวตัวผมตึงกว่านะ นี่เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง
Players remaining.
เหลือตัวเดียวเรียบร้อยเสร็จครับ เยี่ยม nice
Remaining. Six players remaining.
Archer Queen Archer Queen ข้างบนเราฆ่าได้ครับ เราตึงกว่าแล้วตอนนี้โอเคล็อกหลบล็อกหลบหน่อยโอเคผมมีป้อมปืนสามป้อมนะตีตีบอสได้เลยครับสี่ป้อม มา โอ้เชี่ยบมอนอย่างเยอะ แต่เฮล มา นี่น่ะ ตัวแบกตัวแบกมีละ ตอนนี้ตัวผมมันยังไม่มีตัวแทงอ่ะแบบว่าไม่ไม่มีตัวฮิวสิพูดผิดใน ไอ ดี อ่ะ เฮ้ยเฮียมาล้านกูเฉยเลยกูวางป้อมตั้งเยอะ แสดงว่าผมสู้อีกคนนึงไม่ได้แล้วนะนี่เขา โอ้ อันนี้เราผมว่าเราสู้ไม่ได้ละไปฆ่าคนอื่นก่อนดีกว่า เนี่ยฆ่าคนอื่นก่อนดีกว่า ยังไงก็น่าจะชนะที่หนึ่งไม่ได้อะ Archer Queen แต่ว่ามือที่สามมือที่สามกูวิ่งเลย มือที่สามโว้ยได้กุญแจฟรี มือที่สามครับตึงมาดิ มาดิล่วงเป็นไง โอเคอันดับสองได้อยู่ได้อยู่ เปิดแล้วเหรอครับอ่าตอนนี้เปิดประมาณเก้าเพื่อนบอกว่าเปิดประมาณเก้าประเทศ ถูกเราเล่นแบบวันละชั่วโมงสองชั่วโมงไง อ่าผมว่าเอาไก่มาถ้างั้น ได้รองเท้า ไก่มันตีเร็วด้วยนะ แล้วก็เสกลูกน้องมาช่วยได้นะครับ ถือว่าโอเคช่วงแรก เขาต้องเลือกเอาแล้วกันว่าเขาจะ
Nine players remaining. Eight players remaining.
มีคนตายคนหนึ่งแล้วนะ เขาเขาเลือกตัวฮิวอะเรียบร้อยเลย ผมไม่สู้เลยนะ เราเน้นตัววิ่ง ตัดต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย เชี่ยแล้วไม่มีอะไรเด้ออ่ะสู้ ไหวไหม เอ้ย มือที่สามไอ้เหี้ย โอเค ผมยังไม่ตายนะ โชคดีเลี่ยนตายหนึ่งตัว โอเค อ่ะผมได้ตัวทำเงินมาแล้ว ผมตัดต้นไม้รอบเดียวได้แล้วคราวนี้ นี่น่ะ มา เอา เอาคนขี่หมูมาก่อนนะ คนขี่หมูจำเป็นครับ Barbarian ดูดิ พอมีคนขี่หมูนี่คือแม่งวิ่งอย่าง หือ เหมือนเติมของมาเยอะจัดอะบรีโบ ขอตัดต้นไม้ก่อนแล้วกันครับ
Four players remaining.
โอเค Archer Queen ผมว่าผมสู้คนอื่นได้แล้วนะตอนนี้ กำลังคนผมผมว่าเยอะแล้ว เราตัดต้นไม้ <laughs> เราเน้นตัดต้นไม้เป็นหลักอะ ใจดำไหม เรียบร้อย คือตัวเกมมันจะเป็นเหมือน Battle Royale ที่แบบแมปมันจะบีบขึ้นเรื่อยๆนะครับ สังเกตมันจะมีพวก พุ่มมงพุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ย เพิ่มขึ้นมา กดฮิวสู้เลยครับ มาดิ ไอสัตว์ก็มาดิ มาดิ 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 มาดิครับ เปิดตอนสุดท้ายเอา แต่ว่าพอดีผมมุดไปเล่นเซิร์ฟสิงคโปร์นะ ตอนที่ผมดาวน์โหลดอ่ะ มันเหมือนดาวน์โหลดได้สองแบบก็คือใช้แท็บแท็บแล้วก็ อ่าของผมมาเปลี่ยน วี พี เอ็น เป็น วี พี เอ็น ของสิงคโปร์แล้วก็ไปดาวน์โหลดเอานะครับ ของผมใช้ วี พี เอ็น หมีนะ ใช้ง่ายฟรีด้วยครับ